อันนี้ผมไม่ได้พูดว่า10 โลนะผมจะบอกว่า2 โล
ในค่ายเราอะโอเควะ โอเคไหม โอเคไหมล่ะ ฮะมันลำบากไหม
ไม่ลำบาก
เวลานั้นบางในรูปอาจารย์บอกว่าถ้าสมมุติว่าผมได้โบนัสผมจะเลี้ยงพี่น้องนักมวยในค่ายอย่าพูดเลย อย่าไปพูดให้มันหนักใจ สวัสดีครับโจพิจา
สวัสดีครับ
เอายังไงสรุปจะยังไงเอาวันศุกร์อะ
วันศุกร์โอเค
วันศุกร์นะ ได้โบนัสนะครับคนพี่น้องในค่ายก็ช่วยกันไปบอกเขาบอกคอมเมนต์เขา นายโบนัสเอฟบอก FC พอได้มาแล้วเงียบกิ๊บมาไปอยู่แต่กับเมีย มีแต่คนพูดว่าให้เองพูดให้เอง
ใคร
พูดกันทั้งทุกคนหมดเลยว่าเองติดเมีย
ไม่ใช่หรอ
อยู่แต่ขอนแก่นพี่จะพูดนะพี่ก็ปกป้องพี่ก็พยายามบอกว่าอุ้ย มันน้องผมมันจะ ธรรมดาละข้าวใหม่ปลามัน
ผมไปหาลูกมา
อาจารย์
ถ้าไม่มีหูนี่ซาลาเปาเลยนะ
อาจารย์พูดถึงอันนี้แม่บอกว่าบอกว่าถ้าผมได้โบนัสนะผมจะเลี้ยงอย่าไปพูดเลยเนาะ
แม่
มันบ่ขึ้นนะแม่
วันศุกร์แน่นอน
บางทีมัน
วันศุกร์
อะไร
อ่ะอันนี้ไหมล่ะ
อันนี้มันพุธแล้ว
อาจารย์ เอาแบบนี้เลยกว่าง่ายดีบุฟเฟ่เลยหัวละ600ตีไป600 30กว่าหัวในค่ายเราอ่ะโอเควะ โอเคไหม โอเคไหมล่ะ เดี๋ยวจะเรียกทั้งค่ายเลยไม่กล้าจับมือ
อะไร
หัวละ699นี่เลยบุฟเฟ่ข้ามไปเนี่ย
เป็นหมื่นเลยเหรอ
โอ้มันไม่ใช่หมื่นเลย ก็20,000 30,000นี่แหละ
โอ้ย
เงิน350,000ค่าตัวอีก200,000เงินเกือบ500,000ฝากเมียไว้เมื่อ นี่เพิ่งเห็นหน้านี่ป้า
ไปนี่มาพักผ่อนมาครับผมหาลูกมา
พาลูกไปโน่นป่ะขอนแก่นป่ะ
ไม่ครับ พาแฟนไปขอนแก่นมาเฮ้ยระยอง
เพิ่งกลับมานะแต่หายหมดแล้วเนาะเนี่ย
หายหมดแล้วผม
ว่ะ ดีหมดแล้วเนาะ
หายหมดแล้ว
เอาตรงไหนตรงแตกนี่ป่ะ
นี่ครับผม
กี่เข็มมันอ่ะ
6ครับผม
โอ้คือหยิบห่างเลยว่ะ
ห่าง
นี่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
หยิบห่างเลยเนาะอาจารย์
เย็บห่าง
เป็นไงช่วงประชาก็ทำร่างกายแล้วเนาะ
ร่างกายครับผม
ทำร่างกายไปอีกเพราะว่าก็เดี๋ยว
มีการเร็วๆนี้
มีรายการเร็วๆนี้นะครับโชควิชาบอก FC หน่อยเร็ว
ครับฝากติดตามด้วยครับเดือนมกราครับ
ไหนดู เป็นยังไง
อะไรอ่ะ
เปล่า
กินที่คุ้นเคย
แล้วทีนี้พยายาม แล้วโชควิชาก็ทำให้อย่าไปผิดคำพูด นะดีใจกับน้องนะครับนี่ได้โบนัสจอนหลังจากบอชาตรีเนาะ
ครับผม
350,000 บาทขอบคุณบอชาตรีกับทีมงานวันนี้โอ้กับ FC
ทีมงานวันครับก็ FC
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับที่แบบ
ให้โบนัสย้อนหลังอีกเนาะ
ครับผมคอยเป็นกำลังใจ
ดีใจไหมดีใจไหมตอนแรกเราก็ตกใจว่าไม่ได้โบนัสก็ไม่เป็นไรแต่นี่มาดีใจทีหลังเนาะ
ไม่เป็นไร ดีใจครับตอนนั้นกำลังขึ้นเครื่องพอดีครับผม กำลังขึ้นเครื่องครับผม
แล้วโดนศอกไปในตรงจมูกไหนพี่ดูดิแป๊บนึง ว่าโครงจมูกมันเป็นเลย
ไม่เป็นไรครับตอนนี้
มันบุบไหมน่ะ
ทำไมนิ้วต้องงอด้วยอ่ะ
เอาดีใจกับโชควิซ่านะ ทีหลังอย่าผิดคำพูดนะ เออ อย่าให้ผิดคำบอกว่าเนื้อ 8 โล เนื้อ 10 โล เนื้อ 10 โลมันแค่ 1,000 กว่าบาท
อันนี้ผมไม่ได้พูดว่า 10 โลนะ ผมจะบอกว่า 2 โล
เห็นไหม ผิดคำพูดละ มันจะมาเก๋าได้ โชคปรีชา
โอเค วันศุกร์
อาจารย์
เลยหัวละ 600
หก ตีไป 599 599 กี่หัว
600 อะ
เออ วันนั้นไอ้เฟสชนะ พี่เลี้ยงไป 26 หัวกับไอ้
โอ้ วันนั้น
เสี่ยนี่
วันนั้นพี่หลองได้มวยเยอะดิ
ไม่ได้เยอะ เขาก็เลี้ยงมาอีกทีหนึ่ง เขาให้เงินมา เสี่ยต้อยให้มา
ผม
ไอ้ 26 หัวอาจารย์ บ่รวมเด็กน้อย เกือบ 20,000 ก็โชคปรีชาเงิน 350,000 แค่นี้ไม่ได้บ่
หมดแล้วครับๆ
เอาดี
หมดแล้ว ผมหมดแล้ว ผมซื้อรถ
ซื้อรถเลย ไม่ได้อ่ะ โอ้ย ลากไกลนะ
กำลังทำร่างกายครับตอนนี้ยัง
วันละกี่ดอก เอา ตอนไปบ้านเนี่ย ถามจริง นี่เขากล้าบอกนะ เขาไม่ได้ปิดความลับ ดอกได้ไหม ดอกหรือสอง ห้า โอ้โห เสียงดอก โอ้ย เอาฝากติดตามนะครับ โอเค ไปวันนี้มาทำร่างกายแล้ว
ฝากติดตามด้วยครับผม ผมเริ่มทำร่างกายครับ
หลังจากที่ก็เจ็บไปเยอะก็เลยพักผ่อนนะ โอ้ ไปฉีดเพิ่มมา